มายด์ ณภศศิสวมใส่ชุดขาวสวยสง่าตกใจข่าวดีมาแล้วเหรอเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เปิดตัวปุ๊บก็มีโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นกันถี่เลยทีเดียวค่ะสำหรับมายด์ ณภศศิและสงกรานต์ เตชะณรงค์เราจะได้เห็นทั้งคู่นั้นพากันทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่าย แม้จะรวยไม่ธรรมดา วันนี้เราจะพาไปส่องคลิปน่ารักน่ารักเมื่อทั้งคู่นั้นเดินออกมาจากลิฟต์ แต่ทั้งนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นถึงกับตกใจเลยล่ะค่ะ เมื่อใส่ชุดสีขาวและใส่เพลง ถ้าตลอดกาลมีจริงขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้ จนทำเอาคอมเมนต์บอกว่า เปิดมาตกใจชุดขาว สาวมายด์นั้นรีบตอบทันทีเลยว่า ชุดไปงานว่าจะวิ่งมาประชุมต่อค่ะแม่ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคมีเข้ากันดีต่อใจมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็รอลุ้นข่าวดีนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ